วันนี้นะคะหมอจะมาขอพูดถึงเลเซอร์ที่เป็นที่นิยมมากของเหล่า Influencer นะคะ ก็คือ PICOSecond LASER นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมันทำให้หน้าใสได้จริงไหม เราจะมา clarify กันที่คลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอออยนะคะ แพทย์หญิงอรุณีค่ะ แพทย์ประจำ Romrawin Clinic PICOSecond LASER นะคะ หรือโปรแกรมใน Romrawin Clinic นะคะ เราเรียกว่า NU PICO ค่ะ เป็นเลเซอร์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานนะคะจาก USFDA ค่ะ ในเรื่องของการรักษาฝ้ากระแล้วก็รอยสักค่ะ เลเซอร์ตัวนี้นะคะจะสามารถที่จะปล่อยความยาวคลื่นที่ค่อนข้างสั้นมากๆเลยในหลัก 1 ต่อ 1 ล้านล้านวินาทีค่ะ ทุกคนฟังทันกันไหม พลังงานตัวนี้มันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นแรงดันค่ะ กระแทกเม็ดสีนะคะ ที่อยู่ในร่างกายเราให้มันแตกกระจายออกเป็นเม็ดเล็กๆกำจัดเม็ดสีเหล่านี้ออกไปได้ง่ายดายเลยทีเดียวทำให้ผลการรักษานะคะ สามารถที่จะเห็นได้ชัดเจนในเพียงแค่ 3-5 ครั้งเท่านั้นเองค่ะ NU PICO ที่ Romrawin Clinic นะคะ เรานะมีหลักๆสำคัญอยู่ 2 โหมดด้วยกันค่ะ อันแรกนะคะเรื่องของ NU PICO Bright ค่ะ ช่วยในเรื่องของการจัดการกับกระฝ้าเม็ดสีนะคะแล้วก็รอยสักค่ะ ส่วนอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะก็คือ NU PICO MLA ค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของพวกริ้วรอยเล็กๆนะคะ รูขุมขนและพวกหลุมสิวนั่นเองค่ะ พลังงานที่เราใช้มากยิ่งขึ้น มันสามารถทำให้เกิดความรู้สึกเจ็บได้ แต่ตัวนี้เราใช้การแปะยาชาช่วยได้นะคะ แล้วก็อาจจะเกิดการอย่างที่บอกมีจุดเลือดออกใต้ผิวแดงๆ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะยาวนานประมาณ 3-5 วันค่ะ ก็จะค่อยๆหายดีขึ้นนั่นเองค่ะ การทำ NU PICO Bright เนี่ยนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยแน่นอนมันขึ้นอยู่กับปัญหาผิวของแต่ละคนค่ะ บางคนปัญหาน้อยนะคะทำครั้งเดียวก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าผิวสดใสขึ้นนะคะ แต่หลายๆ ครั้งเนี่ยบางทีปัญหาผิวเรามันเกิดด้วยหลากหลายวิธีการหลากหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการอาศัยพวกเลเซอร์ชนิดอื่นๆ หรือบางทีหัตถการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทรีทเมนต์นะคะ หรือแม้กระทั่งการทำ peeling ก็สามารถที่จะช่วยได้ในเรื่องของการทำผลลัพธ์ให้ใสแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีเลเซอร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Q Switch Laser ค่ะ เป็นเลเซอร์ที่ช่วยในเรื่องของหน้าใสเหมือนกัน มีความแตกต่างจาก PICOSecond LASER ยังไงนะคะ เรื่องของ Q Switch Laser นะคะ ก็เป็นเลเซอร์ที่ช่วยรักษากระฝ้าเหมือนกันค่ะ เป็นตัวที่สามารถทำให้เม็ดสีในร่างกายเราแตกตัวเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเม็ดสีที่แตกออกมานั้นจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า ก็คือหยาบกว่าตัวผลลัพธ์ที่ได้จาก PICOSecond LASER ค่ะทำให้การกำจัดออกนะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลานะคะ ยาวนานมากขึ้นอีก เพราะว่าเม็ดเลือดขาวเราไม่สามารถที่จะเก็บกินเม็ดสีนั้นได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาจำนวนครั้งมากถึง 7-10 ครั้งค่ะ หวังว่าวันนี้ทุกคนคงจะได้สาระดีๆกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรายการคุณหมอขอแชร์นะคะ ที่รมรวิน Channel ค่ะ